วัสดีครับพี่น้อง หิวข้าวทันได้กินข้าวอยู่ สั่งข้าวแหน่จ้า ย่างหาร้านข้าวอ้อมอยู่ เอาข้าวหมูทอดกระเทียมเหมือนเดิม ข้าวหมูทอดกระเทียมเหมือนเดิมอิหยังน้อบัดนี้กินหยังน้อบัดนี้
ยังคือได้สั่งกั้งทอดกระเทียมเหมือนที่นี่มาแต่ใส่
หมูทอ ดกระเทียมมาต้องหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวอยู่เบิดมื้ออยู่
ยังก่อนนะมาติหิวเขา
เมียแต่หิวข้าว
อาบน้ำมาเหรอทำไมตัวเย็น
เอาอยู่ในแอร์มามาหันหัวก็ลง
ลงมาจากรถ
แซ่บบ่พี่ซิไปเฮ็ดเฮ็ดหนังซั่น
แม่มีน้ำปลาป่ะจ้า
ใส่น้ำปลาผู้ใดเฮ็ดเสีย
นั่นผู้ใดเจียงน้ำปลาละ
อันน้ำส้มผู้ใดน้ำปลาแหม
แม่พอดีเสียงน้ำปลาละให้หยัง
เออ
โอ้ย
ล่าสุดเที่ยงแล้วมึงอย่าใส่หลายมันเค็ม
บ่รู้ตัวเลยนะนี่สิ
คือว่าใส่พริกว่ากินเผ็ดเด้
มันไม่มีน้ำพริกน้ำปลาก็นะก็เลยเอามาตั้ง
แม่กำลังทำให้อยู่พริกน้ำปลาพ่อพ่อ
สวัสดีอั่งเปาด้วย
ครับหมอกลับมาหอยมาหันมาทมร้านอาหารพอดีหิวเขาวข้าวหมูทอดกระเทียมค่ะ เอาพิเศษ
หนูปรุงใส่แต่น้ำปลาเหรอ
เปิดร้านจากโมงจ้ะ
น้ำตาลไปสองส่วนแล้ว
เปิดสี่โมง
น้ำตาลสองช้อน
จะใส่หลายเด้อ
พริกครึ่งช้อน
กินพริกมันจะได้แบบเสียง
นี่ไง
ออกได้
นั่นไงน่ะนี่กินเป็นหน่วยเลยน่ะหน่วยนี่จิ้มกะปิตัวมันแซ่บ
เขากินเขากินในขีดโอ้กินยิบกินยิบกินเลย
แม่หน่อยเด้แล้ว
ยังบ่พออีก
พี่ก็มากินแต่กี้พี่พี่บ่กินแน่เทียเพิ่นน่ะมีสุพากินเลยกินแซ่บครับ
นี่มันต้องกินอย่างนี้
ไหนดูดิ นี่
พระพี่หมอนบ่ใส่น้ำเด้นี่
ผมอยากไปชิมอยู่นะร้านนั้นนะอยากไปชิมอยู่นะพี่ว่าในตลาด
อ๋อ
อร่อยมากเลยใช่ไหมทำไมติดใจไปชิมบ่อยมากเลย
ใต้บันได กินทุกวัน
ใช่ไหม
พี่หมอนเบิ่งนี่กิน
เออคุยกับปีมันบออร่อยลองไปชิมดูนะคะข้าวต้มใต้บันได
เด่น
เดินไปอีกนิดนึงจะเจอหมูปิ้ง หมูปิ้งก็อร่อย แต่หมูว่านี่ แอดเทวดาบ่พานเราเลยบ่เปิดร้าน
เอาคลิปนี้ให้พี่หมอนฝากไลฟ์สด
เดี๋ยวหนูใส่น้ำส้มเอาไง
พี่หมอนฝากไลฟ์สดให้หน่อยจ้า
ฝากไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะหนึ่งวันหนึ่งวัน
พอดียังกินน้ำเด็กกันเลยเนาะ
อืม
หาดูยากมากเลย
นี่
40 ปีที่แล้ว เรายังเคยใช้เลยใบเนี้ยเกิดบ่ทันได้นี่ พอดีเกิดบ่ทันเลย
เดี๋ยวพอกันนะอ๋อชิตา
แบ่งหาร้อยสมัยเก่า
เฮ้ย
อันพี่น้องกับมีความหวังน้ำอันนี้ล่ะ
สี่สิบปีมาเลย
นั่นเบิ้งเลขแล้ว นั่น นั่นบ่มีหยัง
เจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้อง
บ่แม่นขนมหมกได้นี่หมกหน่อไม้
ต้องดูพศผลิตมันจะบอกอ่าพศผลิตดีกว่าพศที่ผลิตมันจะอยู่ตรงนี้ ข้างหลังมองนี่ข้างล่างเบิ่งซื้อรัฐมนตรีก็ได้ชื่อหยังหรอวะ
มันบ่มีพศผลิตดอกเงินนั่นน่ะ
นั่นคือเบิ่งรัฐมนตรี
มันแม่นเหรียญ
แบ่งเก่าเด้พี่น้องบ่แม่นแบ่งใหม่เก่านี่
โอ้ย
รัฐมนตรีจะไล่เส้นไผบู
ท่านแสดงว่าอุ้งอิงก็เกิดบ่ทัน
ป่วยบ่ป่วย
เกิดทันอยู่บ่นะ
ต้องขยาย เราก็เดาจากลายเซ็น
รัฐมนตรีการคลัง
การกระทรวงการคลัง
โอ้ยตำไม่ไงเพิ่งตัวนี้คือยังก้อยก็คือยังก้อยบักม่วงเนาะ
รีวิวรุ่นไอ้
เอาเด้อหล่าเด้อมันสิเป็นลมเด้อบอกพี่บอกแปมกินข้าวหน่อย
สู้ตาย
แดดแดดก็รู้จักเข้าห่มหน่อยมันจะเป็นกลิ่นเป็นแต่แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ยายเพิ่งอะ หนู
เพิ่งอีหลีล่ะ
เพิ่งพานางบ่
อุ้ยเขารีวิวกัน
มีรสชาติอหย่างแน่ในนี่
ร้านนี้เขารีวิวกัน 30 กว่าล้านวิวหุ่นได้นี่
หวานน
อยู่ใส่ร้านอยู่ใส่ร้าน
อยู่อำนาจเจริญ
ร้านดังไหมครับ
ร้านดัง
ดังมากถ้ไม่
เห็นตา ตาตาซื้อมาให้กินแต่ก่อน
ถ้าไม่ถึง ร้อยครกแกจะไม่ต่
ไม่ถ้าเป็นนั่นถ้าเป็นเมืองเลยกับอีหยังก็ร้านอีหยังก็ดาคนจริงๆอ่าร้าน
หึ
ำตำต้องแดงนะบ่
ไม่ไม่ไม่เป็นร้านข้าวต้มอีหยังอะที่ที่ดาคนน่ะมันปากปากอีหยังกับ
ำเออปากจัดบ่
ปากน้ำอีหยังอะไหม
มงน้ำใหม่แซ่บแซ่บ
เอออยู่เชียงคาน
เอามานั่งกับลูกแม่
บุกน้ำใหม่จากพี่ปอมแปมจ้า
บอบอไปนั่งข้างลูก
มามาตรงนี้มา
ตำด้องแดง
มานั่งน้ำลาแม่
แต่งด้องด
ยับออก
แต่ว่าล่ะสิสั่งข้าวแล้ว
เพราะว่าใหญ่ผู้ใหญ่แหม
เอ้าอ้ายข่อยไปใส่คือเห็นแตารถเฮ้ยคือเห็นแตารถ
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
ขอโทษใช่ป่ะพ่อนุ้นหิวเขาเนี่ย
ผู้ใดอยากกินน้ำหมูไปเลยค่ะก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นตอนนี้
บ่มากินได้จังใดนี่
อันก็ได้ห่อข้าวต้มดีแท้
จังว่าปอมแปมเอามาฝากจ้ะ
โอ้ว่าแม่นห่อข้าวต้ม
ไปกินอยุเต็น
ไผ่เอามาฝากบ่จ้ะ
แมน
นี่ลูกไผ่
ลูกไผ่ปอย
ก็อย่าว่าลูกไผ่เถอะ
เป็นผู้ใดก็ว่าเอิ้นแม่ยาเบิดปอยบ่ได้เด้บ่มีผู้เอาแล้ว
โอ้ยหิวตอนนี้หิวข้าวแห้ง
สั่งแล้ว
สั่งแล้วเพราะว่าข่อยบ่ทันได้กินข้าวแต่มื้อเช้านี่
ทำงานนะวันนี้
ศิลปินรับเชิญน้องให้พ่อทำงานอะไร พ่อทำงานทุกวัน
ผู้ใดคือรวยรวยรวยหลายมาหลาย
ไม่เคยลาออกจากงานเลยเนี่ย
พ่อทำงานนะวันนี้
เออ ไม่เคยลาออกจากงานเลยนอกจาก
เดี๋ยวหนู sound check เสร็จพ่อก็จะไปไลฟ์สดกับยายไรทำงานทำงานจากยายไรเสร็จก็จะมาเต็นท์หนูมาเขียนมา
ใช่ ใช่ เป็นกิจวัตรของพ่อทุกวัน
แล้วเขียนมาอะไรเสร็จพ่อก็จะเริ่มถ่ายคลิปให้คนดู
แล้ว ถามหน่อย
บอลที่ว่าจะให้พ่อยังพอเห็นไปนั่งทายรูปกับผู้สาวหมู่บ้าน
นั่นลูก
ก็กำลังจะพูดว่า
ก็ขอให้พ่อไปป่วนหน้าเวทีหน่อย
เสร็จจากงานพ่อจะ
นู่นนู่นคนพาพ่อป่วนจะบอกนู่นยืนอยู่นู่น
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ไรบอก
ใช่ลาย
พี่เปาเปาเหรอ
ฉันแค่ไปดื่มไปดิ้งแต่ฉันไม่ได้ไปชูดใคร
ฉันไม่ได้จะไปทำร้ายใคร
ใช่ได้ไปชูดใครนะ
ดิเลยนะ
ชุด
รู้ไหมว่าพ่อทำงานตอนนี้ถึง8ปดแสนห้าแล้วนะ
ดีมาก
อ่าอีกนิดเดียวพ่อก็จะไปถึง 9 แล้ว
สุดยอดพลัง FC พี่น้อง
เออ F F C พลังเงียบอะ
มาแล้วหมูกระเทียมมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาบักพริกมากินกลับกัน
น่ากินมากเลย
เอื้อยขอถ้วยเล็กๆนะใส่บักพริก ใส่แจวโอ้ยใส่พริกหนูขอจานเล็กๆก็ได้ พี่เอานี้ไง พี่จะเอาไปกินกับกะปิไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่เกลียดตัวกินนี่มาเลยจ้า
คนมาค่าตัวอุ๋งอิ๋งเจ็ดหลัก
ยืดห้องกันนะยืดห้อง
ให้เดือนละเท่าไหร่วะสิบล้าน
ข้าวหมูทอดกระเทียม
วนไปวนมาอยู่แหม
แพ้แล้วแพ้แล้วสามศูนย์แล้ว
มาแล้วบอสโจมาแล้ว
แม่น้อยกินเบิ่งพอเลยเนาะ มาแล้วกินเนื้อแซ่บๆอ่ะนะ
มาแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
มาครับสวัสดีครับ
บ่สนใจเลยว่าสิบ่เอิ้นกันแล้วว่า
ใส่ตำยายเพิ่งเอามาซีมเถอะ
สวัสดีครับ
กินบ่ปากบ่เบาเลย
เป็นได้บักฮุ้ง
ทำได้พวง
เยอะเพิ่ง
แซ่บๆแน่โอเค
เอาอุ๋งอิงจิ้มตำยายเพิ่งก่อนแล้วรีวิวได้พอจบว่าจะกิน
รีวิวก่อนพอโจเลย
ตำยายเพิ่ง
ตั้งเข่ากัน
อืม
ได้ยังกิน
ใช่ป่ะพ่ออีกฮอสสวัสดีครับ กินตุนไว้
ครับผม
ดึกๆมาหมูเบิด
อ่ะ
ดึกๆมาหมูเบิดเดินตะลุกขึ้นครับ
มื้อนี้จังไดอยู่นี่ก็ขายดีเพราะหยังร้านค้ามอยู่ไกล
นี่คือหลังขวดเจ้าหน่อยมีแต่
เขายังดีเนาะ
ว้าว
เชียงใน
แล้วครับพี่น้อง.